กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาแล้วผมกับ การรีวิวนะครับไม่รีวิวหรอกครับเป็นไฮไลท์ผมไฮไลท์ จากเกมล่าสุดเมื่อกี้เลยผมรีวิวโค้ดนะฮะเราก็จะมา ชมไฮไลท์กันอย่างเต็มๆกันว่ามีใครยิงกันบ้างนะครับผมแล้วก็จังหวะไหนที่กับ เข้าบ้านนะครับผมก็เป็น อี พี ที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนั่นเองนะครับผมก็ สามารถกดดูคลิป ไฮไลท์ได้ตาม อี พี ข้างล่าง หรือว่าช่องนี้ได้เลยนะครับผมมีเยอะแยะเลยนะครับผมนะฮะ เรามาดู อี พี แรกกันเอ้ยเป็น อี พี นะครับผมว่าใครจับกันเข้ากันนะ จังหวะที่ผมเป็นของแหม่และโรนัลโญ่ผมเปิดมาให้กับคาบิลโซมงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับตอนนี้ อันนี้สิบเอ็ดนะครับผมนะครับผมเปิด แหม่เปิดแม่นเข้าหัวแล้วก็อื้อหือมง โกได้ยืนได้แต่มองนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้ครับผมสามสิบเก้าฮะคริสเตียโน่ได้ลุ้นมาจาก หยอดมาแล้วก็อืมติดเซฟของปีเตอร์เช็คนะครับผม แหมถือว่าลุ้นเลยครับแล้วก็ยิงนะฮะอืมติดเซฟนะฮะ อ่าที่สี่สิบสามครับผมเป็นมาคัส แรชฟอร์ด ได้ลูกยิงจากไอได้แอสซิสต์จากโรนัลโญ่นะครับผมแอสซิสต์อีกแล้วนะฮะคนนี้ ผมแล้วก็แปรไปนิ่มๆเข้าเสาสองไป โกก็ปิดนะครับผมแล้วก็มาที่ เมโออีกนะครับผมมาแทงให้กับแรชฟอร์ดยิงเรียบร้อยผมเข้าเสาสอง โกก็หมดสิทธิ์รับนะครับผมแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแหมไม่จับด้วยนะครับแล้วก็ยิงบอลเล่ไป อ่าแล้วครับมาที่โรมาริโอผมเบียดล้มเบียดฮะแล้วก็ยิงเข้าเสาสองอีกทีหนึ่ง แหมโกนี่คือแบบเบื่อเลยครับผมโดนเข้าเสาสองตลอดเลย นะฮะก็ นี่เจ็ดสิบนะครับผมมาอีกครับนี่แปดสิบ โรนัลโญ่ได้บอลจากแรชฟอร์ดแล้วก็ยิงเลยฮะอืมป่านโค้งๆอ้อมตัวโรเบิร์ตอาร์ตแล้วก็ โกไปนะครับประตูไปครับผม แหม แล้วก็ นี่ผมก็ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอใหม่ไฮไลท์หน้านะครับผม อี พี หน้าบ๊ายบายครับ